30 58นะครับซึ่งไม่มีในท้องตลาดเนาะท้องตลาดเนี่ยมันจะเป็นเกินสูตรนะครับมันจะได้แค่29ตามกฎหมายเนาะมันจะเกินเพราะฉะนั้น ถ้าแต่ที่คำแนะนำของ ศูนย์วิจัยยาเนาะของการยางแห่งประเทศไทยเนี่ยคือ30 58นะครับตอนเมื่อก่อนเนี่ยก็เคยมีครั้งหนึ่งนะครับเนาะมันเป็นเข็มตรงที่ล็อกเนี่ยมันก็จะชำรุดเนาะ
ถุงร่อง มันเป็นเหล็กนะ
มันเป็นเหล็กพอเดินปุ๋ยมันก็จะกัดแล้วนี่เดี๋ยวนี้ทางบริษัทเขาก็มาเปลี่ยนให้ ก็เป็นสแตนเลส
นั่นแหละ
อืม
เพราะปุ๋ยมันเค็ม
อืม
เพราะปุ๋ยตัวนี้เราจะใช้มากที่สุดแล้วก็ใช้ได้เยอะ แล้วก็ถามว่าเราไปพูดที่ไหนคือตัวเนี้ย ปุ๋ยของเรามั่นคงค่อนข้างจะไม่ถ้าเป็นบริษัทอื่นเราก็ไม่มั่นใจเขาใส่กระสอบมาแล้วเราจะไปรู้ได้ไงว่าเขาใส่เต็มสูตรไหมแต่แม่ปุ๋ยเนี่ยยังไงก็ไม่ปลอมเพราะฉะนั้นเราขายเราทำให้ดูนะครับตรงตามสูตร แต่ถ้าเราไปซื้อบริษัทอื่นนี่มันก็พอได้แหละแต่ผมก็ไม่รู้ว่าอาจจะ มีปุ๋ยปลอมมีฟิลเลอร์เข้ามาหรือเปล่านะครับ แต่ตรงนี้คือ 100% เลยครับ เราได้ปุ๋ย 100% แถมราคาไม่แพงกว่าท้องตลาดแน่นอนไปผสมแล้วนะครับ ผมเทียบสูตรต่อสูตรเลยของเราดีกว่าแล้วก็ อันนี้เครื่องนี้จะใช้ได้ประมาณสัก ในคู่มือเขาเขียนว่า300นะครับแต่ลองแล้วว่า300นี่ไม่ได้ได้ประมาณสัก270ถึง200เพราะว่ามอเตอร์
หนัก
มันจะฝืด สเปคมัน300ถ้าลองใส่300แล้วดูแล้วมัน เหมือนกับมอเตอร์มันจะดับนะครับถ้าสูงสุดคือเราจะแค่250ถึง280เท่านั้น เพราะเราจะคำนวณผสมทีละเป็นชุด เราก็จะดูนะครับประมาณสัก4
อืมอืม
ถึง
ขึ้นดูได้นะคะ เอาทีมงานลงไหมหัวหน้าขึ้นหน่อย
ให้กรรมการขึ้นดูหน่อยอ่ะ
ไหนขึ้นดูเลย
ขึ้นพอเลย นายกขึ้นดูละ <laughs>
ตัวนี้ก็จะ ในการมันจะช่วยลดเวลาแล้วก็แรงงาน
ใช่
ในการช่วยผสม ถ้าเราผสมส่วนน้อยเนี่ยเราจะใช้กระบะปุ๋ยก็ได้ แต่ถ้าเราผสมทีละ200
ใช่
300หรือตันเนี่ย
ใช่
อันนี้ดีมากเลยตอบโจทย์
เพราะว่าเรามีแรงงานเนาะเรามีงานทำงานอย่างอื่นเพราะฉะนั้นเราจะต้องสำรวจความต้องการของ ผู้ที่ใช้ปุ๋ยเนาะแล้วเราก็แจ้งราคาเขาเนาะเราก็ต้องติดต่อร้านเนาะว่าได้ราคาเท่านี้ปุ๋ยตัวนี้ราคาเท่านี้ ใครเอามั่งจดมาปุ๊บเราผสมเสร็จเนาะเราก็นัด กรรมการนะครับจริงๆแล้วค่าตอบแทนก็ไม่ใช่ว่าเยอะแต่ว่าของเราเนี่ยมันอยู่ด้วยความสามัคคีมันช่วยกันมันเหมือนครอบครัวครับอยู่กันเหมือนครอบครัว ที่อื่นที่ว่าทำไม่ได้มันเป็นเพราะอย่างเงี้ยถ้าจะเอาคุ้มเนี่ยมันไม่มีทางคุ้มหรอกแต่ว่าเราคิดถึงผลภายหน้าว่าเราจะมาทำกันเป็นครอบครัวเราได้สิ่งดีๆกลับไป ทำนาได้ประโยชน์ในอนาคต เพราะฉะนั้นความสามัคคีเลยเป็นจุดเริ่มต้น จากไม่มีรายได้ก็ค่อยมีรายได้พอมีรายได้
เรียมันไหล
ว่ามาช่วยกันได้ แรกๆเราก็มาช่วยกันเพื่อให้เขาเกิดรายได้
ของมันไหลมันจะเป็นอย่างนี้เหรอ อ๋อ อ๋อสาเหตุที่มันช้าเพราะมันน้อยไป อ่า น้อย อ๋อถ้ามันเยอะมันจะดีใช่ไหม ไม่เต็ม
70-80 กระสอบวันหนึ่ง
อืม <coughs>
แล้วก็ต้องเป็นคนงานใช้อาศัยเขาที่
อ๋อ
ก็จะช่วยกัน จะเป็นงานหนักเหมือนกัน